สวัสดีครับ ตัวใหญ่มาก แต่ราคา ย่อมเยาครับผม หน้ากว้างตัวนี้นะครับ58เซน ยาวทั้งหมดนะครับจากพื้นลู่วิ่งทั้งหมดเลยนะครับยาว152เซนนะครับถึงนี้เลยนะครับ พื้นที่วิ่งถือว่ากว้างมากนะครับผม มอเตอร์ 3.5 แรงม้านะครับเป็นแรงม้าจริงนะครับไม่ใช่เมคขึ้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม หน้าจอนะครับ สามารถปรับที่มือได้นะครับเป็นคันโยกสะดวกครับหรูหรามากเลยครับผม นะครับ สะดวกครับ ครบทุกฟังก์ชันครับผมการใช้งานนะครับ ตัวใหญ่มากครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับจะไม่มีสายไฟนะครับ ลูกค้าจะไม่เห็นสายไฟสักเส้นเลยนะครับจะซ่อนหมดเลยปิดงานเรียบร้อยนะครับจะไม่โผล่ละเกะละกะนะครับ เหล็กตัวยึดเสาตัวนี้นะครับหนามากครับ ปลั๊กไฟแบบถอดได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์กันครับข้างใน ตัวนี้นะครับซีรีส์เครื่องนะครับ มอเตอร์ 3.5 แรงม้านะครับ แล้วก็เขียนแค่ตรงนี้ไม่พอนะครับ มอเตอร์ลูกใหญ่มากครับผมนี่มือผม ยังกำไม่ได้นะครับประมาณ3มือครับถึงกำได้นะครับ 3.5 แรงม้านะครับ ดูงานข้างในครับประกอบเรียบร้อยครับเป็นแรงม้าจริงนะครับไม่ได้เมคขึ้นมา กว้างใหญ่มากครับแต่ราคามิตรภาพ พับเก็บได้นะครับ จุดรับแรงกระแทกมีทั้งหมด8จุดเลยนะครับมีการโค้งฉีกนะครับ1จุดนะครับ2 3 4มี4จุดนะครับ ลูกยาง8จุด เป็นระบบชกอัพคู่นะครับ ชกอัพคู่ นุ่มแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังครับผม ตัวไซส์เท่าฟิตเนส แต่ราคาเท่า home use ครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับค่อยๆลง จะนุ่มนวลมาก สวยครับ ขาวดำครับผมตัดกันครับสวยครับ ลูกค้าสนใจลองเข้ามาทดลองที่ร้านได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ